กดแล้ว ครับ สวัสดีครับ ครั้งนี้แล้วเราลองรุ่น หกพัน มาให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองรุ่น ห้าแปด ของกระทิงดำนะครับ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้มี สองสีนะครับ มีสีดำ แล้วก็จะมีสีแดงคือหลังคาตรงนี้สีแดงนะครับ อันนี้สีดำ เดี๋ยวให้ดูสีดำ อันนี้ไม่ได้ติดสีแดงมา ครับ สีดำ เหมือนเดิมครับ ห้าแปด รุ่นใหม่ก็ตรงนี้จะเป็นรูปหัว หัวกระทิงนะครับ กับตรงนี้ครับ ฝาครอบตรงนี้ นี่ นะครับ เหมือน แต่ ทุกอย่างก็เหมือนกันยกเว้นก้านสูบ ก้านสูบจะสั้นกว่าของรุ่น หกพัน ก็มีที่ดูน้ำมัน มี ลานดึงเบา ท่อสองรูนะครับ แล้วก็สเตอร์แหวนเหมือนเดิม ลูกสูบ สี่สิบห้าจุดสอง มิล สองแหวน นะครับ ก็จะเหมือนเดิม นะ เดี๋ยว วันนี้จะลองให้ฟังเสียง ห้าสิบ ห้าพันแปด บ้างครับ อ้าว ไม่เอา นี่ไง มันลอโซ่ ครับ เหมือนเดิมครับ ดันสวิตช์ขึ้นครับ ดึงโช้คออกมา แล้วก็สตาร์ทได้เลยครับ มีเสียงเหมือนจะติดนะครับ ให้ดันโช้คเข้านะครับ หรือว่ากำ เร่งโช้คมันจะเข้าไปเองนะครับ เราสตาร์ทต่อได้เลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เครื่องเครื่อง ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ โทรเข้ามาสอบถามสั่งซื้อกันได้ที่เบอร์โทรหรือทักข้อความก็ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ